คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำนวณและการคา,าดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการธนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องหวยเด็ด101สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวล่าหวยหุ้งไทยประจำวันจันทร์วันที่7กรกฎาคม2568กกันนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ตัวล่าทั้งวันเจอหยุดวันนี้แอดวอลเดอร์ให้ล่าไปที่7นะคะชุดเจาะค่ะวันนี้จัดไป 71, 72, 75ล่าเน้นเน้นเม็ดเดียววันนี้แอดวอลเดอร์ให้ล่าไปที่72นะคะช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ